สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ ร่วมโลกทั้งเบิดเด้อครับเด้อ มาแล้วครับ พ่อใหญ่สายมาแล้ว หลังจากพ่อใหญ่สายตัดหญ้าอยู่นำบ้านแล้วครับพี่น้อง ก็เลยออกมาหยอดกรดอยู่สวนยางครับพี่น้อง หยอดน้ำกรดครับพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายสิหยอดน้ำกรดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่านี่หากะกรีดครับ มีดแรกครับพี่น้อง เมื่อเช้านี่ฝนตกรินน้อยๆ ครับพี่น้อง ก็เลยมาเทเอาครับพี่น้อง มาเทเอากระโปะนี่ เทเอาใส่แกลลอน เทเอาหนีจากครับพี่น้อง เอาหนีจากอันกระโปะครับพี่น้อง เพราะว่าย้านฝนตกค่ำครับ ย้านฝนตกใส่ ก็เลยพ่อใหญ่สายก็เลยเอามาเทออก มันก็เลยเหลือหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่เด้ หยอดน้ำกรดจังซี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ จักสี่ห้าหยดครับเพิ่นว่า ประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ต้นยางพ่อใหญ่สายก็ได้ แต่ยางน้อยอยู่ครับพี่น้อง บ่ทันใหญ่ หยอดจังซี่แหละครับ หยอดไปเป็นแถวนี่แหละครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่เด้อ นี่นะครับ ใส่ครับพี่น้องเด้อ ครับ แล้วครับพี่น้อง ชีวิตเกษตรกรพี่น้อง ชีวิตคนธรรมดา พ่อใหญ่สายครับ ตาสีตาสาเด้อพี่น้องเด้อ คันเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดบักกระดิ่งให้พ่อใหญ่สายเด้อครับเด้อ คันมักคันชอบใจชีวิตบ้านๆ กับวิถีชีวิตของคนบ้านป่าเนาะครับเนาะ หากินหาอยากอยู่นำฮั้วนำสวนครับพี่น้อง อันนี้ก็ป่ายางครับพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็ได้กรีดบ่หลายครับพี่น้อง กรีดจักบ่เคิ่งดอกพี่น้อง เพราะว่ามันฝนไล่ครับพี่น้อง ฝนไล่ครับ นี่แหละครับ ยางครับพี่น้อง นี่เด้ครับ สายก็กรีดยางไปนำ อยู่นำฮั้วนำสวนนี่แหละพี่น้อง ต้นหมากสะตอพ่อใหญ่สายก็มีเด้อพี่น้องเด้อ หมากสะตอครับ กำลังใหญ่ครับพี่น้อง หมากสะตอครับ หมากสะตอ หมากเหม็นเนาะครับพี่น้อง เด้ พ่อใหญ่สายพาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกได้ปี โอ้ ได้ 4 ปีแล้วพี่น้อง ได้ 4 ปีแล้วครับนั่นนะครับ ต้นสะตอครับนั่นเด้ เด้ พี่น้อง ที่เป็นดอก ปีกายนี่เป็นดอกสองดอกสามดอก แล้วมันหล่นถิ่มร่วงถิ่มครับพี่น้อง มันบ่ ปีนี้ที่เป็นดอกให้บ่บูนี่พี่น้อง ถ้ามากินนำพ่อใหญ่สายเด้อพี่น้องเด้อ หมากสะตอพ่อใหญ่สายมีสองต้นครับพี่น้อง ใหญ่แล้วครับ 4 ปีแล้ว ครับ พี่น้อง คันเห็นคลิปนี้แล้ว คันมักคันชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใหญ่สายด้วยครับเด้อ วันนี้ก็ยาง หยอดกรดยางครับพี่น้อง ก็ครับนี่เด้อครับ ยางครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายก็ขอบอกขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ บักกระดิ่งเด้อครับเด้อ